Tron ไหมล่ะมึง สวัสดีครับ เจอพวกเรา Movie Empire ผมบอลนะครับ
ต้นนะครับ
แล้ววันนี้เราอยู่กับข่าวนั่นเอง ซึ่งวันนี้มีข่าวใหญ่ๆ อยู่ประมาณหลายเรื่องอยู่เหมือนกันนะ แต่อันนึงจะหนีไม่ได้ก็คือข่าวของดิสนีย์ มีทั้ง leak ของ Daredevil มีทั้งตัวอย่างใหม่ของ Wonder Man และจะไม่พูดถึงเลยไม่ได้กับรายได้ของ Morbius เอ้ยไม่ใช่เอ่อ Tron Ares ไม่ใช่คุณนึกว่าเรื่องเดียวกัน ยังไม่พอวันนี้ยังมีเรื่องอื่นอีก มีเรื่องของ ดี ซี ยู ด้วยสำหรับแฟนๆ ดี ซี ยู นะ วันนี้มีข่าวของ มิสเตอร์ Miracle มาเล่าให้ แต่ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะ มาเอาของดิสนีย์ก่อนเลยแล้วกันนะ สบายๆของดิสนีย์ก่อน ก่อนที่เราจะไปสับ Tron กัน อ่ะ คุณต้น
อ่ะก็สบายๆ เอาเร็วๆนี้ก่อนแล้วกันก็เกี่ยวกับ Daredevil ซีซั่นสองล่าสุดนักแสดง Jessica Jones Krysten Ritter นึกไงไม่รู้ โพสต์ story ไอ จี spoil trailer ยับเลย
แบบแปะมาเองเห็นกันเอง
อืม
เห็นแบบไม่ใช่ธรรมดานะ เห็นแบบแอบถ่ายอ่ะ
อ่ะ
เออ เห็นแบบแอบถ่ายในโรงอะไรเงี้ย
ใช่ใช่แต่จริงๆ อันนี้น่าจะเข้าใจได้แบบคนกล่าวถึงใน ไอ จี Story มาไง เพื่อนกล่าวมาอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้เช็ค
ไม่ใช่ไม่เช็คเหี้ยมันตั้งใจ
อ่ะ
มันตั้งใจกูบอกเลย เขาเรียกว่าเทคนิค
ใช้กระแส อ่ะ
กบกระแส <laughs> กบกระแส Tron ซะหน่อย
อืมนั่นแหละใครก็แชร์มาได้เห็นนู่นนี่นั่นใครดูทันก็ได้ดูกันไป แต่ก็มีนักแคปเก็บแคปเก็บไว้ดูวิดีโอเรียบร้อยแล้ว
อ่ะแล้วมันให้เห็นอะไรบ้างคุณต้น
ก็ให้เห็นเป็นแบบเน้นโชว์แอคชั่นมากกว่า เน้นโชว์โทนว่าซีซั่นสองจะเป็นยังไง ก็มีการฟอร์มทีมของ Daredevil กับ Jessica Jones อย่างนี้ มีแบบให้เห็นว่าตัว Matt Murdock หายไปไหนไม่รู้แบบ missing Matt Murdock เนี่ย
เนี่ย
แล้วก็มีพี่เพนกวินมาข่มนู่นนี่นั่นเอ้ยไม่ใช่เพนกวิน
เดี๋ยวผิดผิดค่ายที่ไหน
คิงพินคิงพิน
คิงพินคิง
พูดผิดพูดผิดอ่านั่นแหละ
เดินเดินขาเป๋มาเลยนะไอ้ชิบหาย
<laughs>
กับกระเพกมาไกลจากก็อตแทมนะมึงอ่ะ
character มันคล้ายกัน
ไอ้คล้ายก็เยี่ยแล้วแพนกวินกับคิงพิน
เป็นเจ้าพ่อโลกมืดเหมือนกันไง
อย่างนี้ใครก็ได้แล้วมึงไอ้ต้น
เออนั่นแหละ
แต่นั่นแหละก็ไม่ได้มีอะไรให้เห็นมากมายนะสำหรับพี่นะเขาตั้งใจปล่อยไว้
อืม
เพื่อที่จะแบบเรียกกระแสสักนิดนึงเพื่อจะเรียกกระแสสักนิดนึงจะเพื่ออะไรก็ตามแหละ
ใช่ใช่ ก็จะมาประมาณต้นปีหน้า
อ่าต้นปีหน้านะครับแต่ต้นปีหน้าก็ยังมีอีกเรื่องนะ
อืม
ที่โดดเด่นและปล่อยตัวอย่างออกมาอย่าง Wonder Man
อ่ะ
อ่าได้ดูกันหรือยังได้ดูกันหรือยัง Wonder Man เนี่ยถ้าจะได้ดูกันเรียบร้อยแล้วก็ขอรีวิวง่ายๆเลยนะจากตัวอย่าง Wonder Man เนี่ยคือตายจะออกมาเป็นแบบคล้ายๆเสียดสีวงการฮอลลีวูด
อืม
คล้ายๆ The Studio ที่มึงชอบป่ะ The Franchise ที่มึงชอบ
ใช่ เออแฟนใจไม่ชอบ
อ่ะโอเคต้นหรือว่าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ฮอลลีวูดอะไรเงี้ยเล่นประเด็นความน่าเบื่อของหนังซูเปอร์ฮีโร่คือคอนเซปต์ของหนังมันมีมาง่ายๆเลยก็คือว่ามีผู้กำกับชื่อดังจะมาถ่ายหนัง
อืม
cliché cliché ซูเปอร์ฮีโร่สมัยเก่าอย่าง
อ่ะ
Wonder Man
จะเหมือนรีเมคใหม่
อืมก็เลยจะประกาศ cast ตัวพระเอกเองที่ตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรเลยนะดูเหมือนเป็นคนธรรมดา ก็คือ Black Manta นั่นเอง
อืม
อ่าดู
แกแกแกนี่ไงตัวอย่างเหมือนจะเห็นว่าแกโตมากับ Wonder Man
อ่า
ยุคเก่าก็เลยอยากไปเล่นเป็น Wonder Man ยุคใหม่
ไม่เล่น DC แล้วเหรอ
ไปแล้ว
อ่าไม่เล่น DC เหรอ
<laughs> งอนงอนแล้ว
เจมส์กันไม่ใช้
เออเจมส์แกไม่ใช้
เจมส์กันไม่ใช้ มาอยู่นี่ก็ได้วะเออนั่นแหละมาไก่นี่ปะในเรื่องซูเปอร์แมนอะที่โดนฮอกฮอกเกิลโยนลงมา
อันนั้นแกเป็นนายก
คอมเมนต์แม่งบอกว่านี่มึงโยนแรงขนาดทะลุมามาเวลเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
ฮัลโหลข้ามมิติ
กูอยากชอบแต่ก็นั่นแหละเขาก็บอกว่าเป็นการ cast นักแสดง
อืม
เออแล้วมันก็พยายามอย่างมากที่จะไปสมัครและออดิชั่นเป็นนักแสดง Wonder Man นะ
ใช่
ตอนนี้เปิดให้มาเห็นแค่นี้เลย
อืมแล้วก็ได้เห็นอีกคนหนึ่งก็คือตัวเทเวอร์
โอ้ยเหี้ยเป็นสำคัญนะกูว่าแต่ก็ตัวดูแล้วน่าจะเป็นตัวหลักและชูโรงในเรื่องนี้อยู่เหมือนกันแต่มันมีการเลื่อนฉายนะจากเดือนธันวาปีนี้ไปเป็นยี่สิบเจ็ดมกราปีหน้านะซึ่งตัวอย่างนี้ก็สร้างความแปลกใจให้คนหลายคนนะเพราะว่ามันไม่เห็นอะไรเลยเว้ย
อืม อืม
มันเห็นแค่การ cast หรือว่าเอาง่ายมันเหมือนเป็นตอนหนึ่งอะแต่ว่ายังไม่เห็นของการใช้พลังหรือว่าไม่เห็นอะไรเกี่ยวกับจักรวาล เอ็ม ซี ยู เลย คือพูดง่ายๆคือถ้ามึงไม่บอกกูกูก็นึกว่าไม่ได้อยู่ใน เอ็ม ซี ยู
อ่ะ
มันคือเรื่องคนละเรื่องเลยเหมือนเป็นซีรีส์แยกออกมาก็เลยต้องรอดูกันนะครับว่าตอนนี้คนเขาจะชอบกันหรือเปล่าและจะออกมาเป็นยังไงสำหรับผมดูตัวอย่างแล้วผมชอบนะ
อ่ะใช่รู้สึกว่าเป็นรถใหม่มันดูแตกต่างจากมาเวลเรื่องอื่นๆดี
เออ มันแตกต่างนี่ต้นถ้ากูไม่บอกมึงก็ไม่รู้ด้วยซ้ำมาความจริงอะ
ไม่มันก็มันก็มีพยายามเชื่อมยังไงไอตัวเทเวอร์ไงมีฉากอยู่ในไอรอนแมนสามอ่ะ
ไอ้แค่นั้นเอง
เออนั่นแหละ
มันไม่ต้องมีอย่างได้อะคิดดู
เหมือนเหมือนเหมือนเชื่อมให้รู้อะว่าว่าแบบเอ้ยเอ้ยยังมีตัวละครนี้อยู่
เออคือมีไหมให้ดูเฉยๆว่าไอ้กูมีนะ
อืม
แต่ก็นั่นแหละตอนนี้เท่าที่ดูก็มีคนชอบอยู่ที่ แปดสิบสาม เค
อืม
dislike ก็ถือว่าเยอะอยู่นะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ก็ก็ถือว่าระดับหนึ่งแต่ไม่มากเอาจริงเพราะอย่างล่าสุดไอ้ The Witcher หลังข่าวเฮนรี่ออกมาแม่งโดนถล่ม dislike ไปเรียบร้อยแล้วตอนแรกกูยังบอกมึงอยู่เลยว่าเอ้ยก็ไม่แย่เท่าไหร่นี่ว่าต้นตอนนี้คนไลค์อยู่ที่ สามหมื่น dislike อยู่ที่ แสนห้า
อืม
ไม่ไม่เหลือไม่เหลือ
กระขานั้นมาคณะทัวร์ลงเต็มอ่ะ
โอ้ก็ไม่ไม่แปลกใจป่ะหลังจากโดนอย่างนั้นอ่ะอ่ะเดี๋ยวต่อไปไปหวด
อืม
Tron กันดีกว่าซึ่งตอนนี้กำลังเป็นกระแสร้อนแรงเลยนะที่เขาบอกว่าอาการหนักมากๆแต่ก่อนอื่นเลยแวะชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะครับอืม กลิ่นหอมสดชื่นจริงๆนี่มันกลิ่นทรายแมวเต้าหู้ทิงเกอร์เบลนี่ว่า เจ้านายสบายตัวสุดๆไม่มีฝุ่นฟุ้งไม่ติดอุ้งเท้าเติมความสะดวกให้เหล่าทาสจับตัวเป็นก้อนเร็วก้อนแน่นไม่แตกง่ายโอ้โหเทลงชักโครกได้ด้วยผลิตจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากถั่วลันเตาและวัตถุดิบระดับ food grade แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด S I N S M O V I E หรือ Sins Movie ใช้ได้ใน Shopee เลยนะครับใช้โค้ดด้วยนะครับเขาจะได้รู้ว่าช่องเราอะเจ๋ง มาคุณต้นบอกเพื่อนๆหน่อยสิว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Tron บ้าง
ก็ตอนนี้ Tron Ares Tron ภาคใหม่เนี่ยเปิดตัวต่ำกว่าที่คาดการณ์
มึงอย่าเรียกว่าคาดการณ์คือจะบอกอะไรให้นะเว้ยมันเปิดตัววันแรกอ่ะอยู่ที่สิบสี่ล้านเว้ย
อืม
รู้ไหมต่ำกว่าอะไรต่ำกว่า Morbius
นะ
ต่ำกว่าหนังในตำนานอย่าง Morbius ซึ่ง Morbius เปิดอยู่ที่สิบเจ็ดแล้ว Morbius ไปจบอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองนะเว้ย
อืม
Tron แม่งหนักกว่านั้นนะมึงคิดดู
ว่า Tron ตอนเนี้ยผ่าน weekend แรกมาอย่างเงี้ยก็ทำเงินได้แค่ สามสิบสามจุดห้า ล้านในอเมริกา แต่ว่าถ้ารวมทั่วโลกแล้วเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ หกสิบ ล้าน จากทุนสร้างทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้าน
ทุนสร้างเสือกสูงอีกนะ
อืมซึ่งต่ำกว่าแบบที่นักวิเคราะห์คาดการณ์มาด้วยพอนักวิเคราะห์เขาคาดการณ์ไว้จากอเมริกาอย่างเงี้ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านแต่ถ้าได้จริง
อืม
สามสิบ ล้านเงี้ย
แต่เขาก็ไม่ได้คาดการไว้สูงนะเขาคาดการไว้หน่อยนึงแต่ก็แต่ก็ยังต่ำกว่าอยู่ดี
อืม แต่ก็ต่ำกว่า ใช่ ซึ่งก็แบบน่ากังวลมากเพราะว่าจะเอาให้หนังคุ้มทุนอ่ะแบบคุ้มทุนแบบยังไม่กำไรก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านแล้วอ่ะ
โอ้ถ้ารวมค่าโปรโมทไปอีกก็ ห้าร้อยอ่ะต้นเพราะช่วงนี้ดิสนีย์เนี่ย หนังระเบิดเยอะมากนะ
อืม
อย่างล่าสุด เอฟ สี่ ก็เพิ่งเจ๊งไปนะเพราะว่าจบไปแล้วนะที่ห้าร้อยยี่สิบกว่าล้านเท่านั้นเองซึ่งก็ไม่เหลือครับเจ๊งจากแหล่งข่าวทางการเงินฟลอปเนี่ยเขาน่าเชื่อถือมากนะเรื่องการเงินก็ตีเหมือนกันว่าซูเปอร์แมนพี่แกก็ขาดทุนกว่าห้าสิบล้านเหมือนกัน เอฟ สี่ ก็คงไม่ต้องพูดถึงก็ยับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้ดิสนีย์ก็แตกหลายเรื่องอยู่นะ Tron นี่อีกที่คาดการณ์ว่าน่าจะต้องใช้จุดคุ้มทุนอยู่ที่ประมาณห้าร้อยโอ้โหลำบากเหมือนกันนะ
อ่ะเดี๋ยวดิสนีย์เขาไปถอนตอนซูโทเปีย
ลำบากเหมือนกันเลย ไปถอนซูโทเปียเหรอ
อืม
กูว่างั้นนะกูว่างั้นนะเดี๋ยวซูโทเปียนี่แม่งกด
คือทุน
กดเต็มข้อหวดฟาร์มฟาร์มฟาร์มเต็มข้อแต่ดิสนีย์ของดีๆมันก็ยังมีอีกเยอะนะ
อืม
เออแต่ที่แน่ๆชองประมาณนี้น่าจะเริ่มขายยากแล้วนะแต่ที่พี่ชอบสุดๆเลยป่ะมีเพื่อนทักกูมาเว้ยจากต่างประเทศเลยแม่งบอกว่ากูบอกมึงแล้วไง Jared Leto อ่ะมึงเล่นหนังกากไอ้นี่ไม่เกลียด Jared Leto ตรงไหน
อ๋อ
เออแล้วมันก็แปะมาเว้ยให้ลิงก์ให้กูดูบอกว่าจะตามกับ Morbius อีกบอก sad guy เนี่ยบอกแล้วสรุปแล้วกูไปดูมา Jared Leto เล่นหนังเจ๊งเยอะมาก
อืม
กี่เรื่องว่าต้นมึงไปหามาคร่าวๆว่า
ก็เอาที่แบบมันสาหัสหนักๆก็ประมาณสี่เรื่องแล้วกัน
อ่ะ
คืออ่ะต้องบอกตามตรงก่อนว่า
สี่เรื่องนี่กูเมตตาแล้วนะ
อ่ะ
นี่กูเมตตาแล้วนะ
คือต้องบอกก่อนว่าพี่จาเรตเนี่ยแกเป็นคนเล่นดีนะผมชอบแกแสดงนะแกเข้าถึงีแต่เหมือนแกเป็นคนไม่มีวาสนาชอบไปอยู่กับหนังที่ไม่ทำเงินอ่ะ
แกเล่นด แกเล่นดี เอาจริงโจ๊กเกอร์แกพี่ยังโอเคเลยนะ
อืม
พี่รู้สึกว่าเขาตีความโจ๊กเกอร์ออกมาเป็นแก๊งสเตอร์
ใช่ใช่
ไม่ใช่แบบเป็นคนคลั่งขนาดนั้น
นะแต่ว่าผมว่าบทมันทำให้โจ๊กเกอร์แกดูกลายเป็นเด็กแว้นไปหน่อย
เด็กแว้นจริงไม่โจ๊กเกอร์แม่งถอดกูจำได้เลยโจ๊กเกอร์แม่งถอดแจ็คเก็ตกระโดดลงบ่อน้ำเคมีลงไปช่วยฮาร์ลีควินเนี่ย
อืม
กูแบบไอ้เหี้ยมึงหล่อเกิน โอ้แม่งหลุดธีมไปเยอะเลย
อ่ะ หันมาเรา
อ่ะเรื่องอะไรบ้าง
มาย้อนดูหนังของพี่จาเล็ตที่ไม่ประสบความสำเร็จกันดีกว่าอ่ะอย่างเรื่องแรกก็อย่าง Haunted Mansion ที่เรื่องนี้ทำรายได้ไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดห้า ล้าน จากทุนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน
เอาอย่างเรื่องนี้พี่ไม่ได้ดูนะ
อืม
แต่ว่าเห็นว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่าหนุกอะไรกันแต่จาเน็ตก็ไปแหลมเล่นกับเขาด้วยเหรอเนี่ย
อืม
ได้ยินข่าวว่าเรื่องนี้เจ๊งหนักเลยนะ
อ่ะ
พี่แกก็ไปแหลมอยู่ด้วย
ใช่
ไม่ธรรมดาจริง
อ่ะหรืออย่างที่ใครๆหลายคนก็รู้กันดีอย่าง Morbius ที่เรื่องนี้ทำเงินทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดห้า ล้าน จากทุนประมาณ แปดสิบ ล้าน
คิดในแง่ดีทุนมันไม่เยอะ
อืม
ทุนมันไม่เยอะเจ็บไม่เท่าไหร่เข้าเนื้อนิดเดียว
อ่ะ แล้วต่อมาตามด้วย House of Gucci ที่ทำเงินได้ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดสาม ล้าน จากทุน เจ็ดสิบห้า ล้าน
อันนี้ทุนก็ไม่เยอะเจ็บนิดเดียว
อืม ใช่ และอีกอันหนึ่งก็เป็น Blade Runner สองพันสี่สิบเก้า ที่ทำเงินไปทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบเจ็ด ล้าน จากทุนประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้าน
อันนี้เจ็บหน่อย Blade Runner เนี่ยความจริง Blade Runner มันขายยากอยู่แล้วเว้ย
อืม
โหแต่ Blade Runner นี่กูนั่งอ่านบทสัมภาษณ์พี่จาเล็ตนะ
อืม
แกจริงจังกับบทนี้มากนะเออตัวร้ายของแกจริงจังมากนะเสียดายเล่นก็ดีแต่แล้วแหละ
ใช่ใช่
Blade Runner มันเป็นหนังที่ทานโคตรยาก
อ่ะขายยากไปหน่อย เพราะว่ามันคนที่ดูแล้วก็ชมเยอะ
เออ
นักวิจารณ์ก็ชมเหมือนแบบเท่แต่กินไม่ได้
เท่ไม่มีจะแดก
อ่า
เท่ไม่มีจะแดกจริงๆโอ้พี่แกนี่ต้องยอมรับว่าพี่แกนี่หนักหนาเอาการนะกับเรื่องของวงการภาพยนตร์เนี่ยเป็นเจ้าพ่อหนังเจ๊งไปอีกหนึ่งคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังไงก็ใครเป็นแฟนคลับพี่แกก็พยายามเอาใจช่วยแกหน่อยนะแต่เรื่องข่าวเฉาๆของแกที่มีปัญหากับผู้หญิงก็อันนี้ก็ละไว้ก่อนแล้วกันถ้าใครจำไม่ได้ก็ลองย้อนคลิปของเรากลับไปดูได้นะครับอ่ะไปที่ฝั่ง
อืม
ดี ซี ยู สักนิดนึงก็แล้วกัน เป็นข่าวที่พี่อยาก present ด้วยตัวเองเลยกับข่าวของ Mister Miracle นะคือความจริงข่าวนี้มันมีมานานสักพักแล้วเว้ยซึ่งเป็นข่าวที่เขาเพิ่งมาเล่นกันเพราะว่า Peacemaker มันเพิ่งจบไปแล้วหลายๆคนก็คิดว่าเชี่ยนี่แม่งต้องเล่นเกี่ยวกับ New God แน่นอนเมื่อประมาณกลางปีเขามีการประกาศที่จะทำเป็น Animation Series ของ Mister Miracle
อืม
พอ Peacemaker จบไปเนี่ยคนเขาก็เลยกลับมาพูดถึงกันอย่างหนาหูนะว่าหรือว่าจะไปอยู่ในจักรวาลเดียวกัน เพราะตอนนี้ยังไม่มีการระบุนะว่า Animation Series ของ Mister Miracle เนี่ยมันจะเป็นอยู่จักรวาลไหนจะเป็นปกติจะเป็น ดี ซี ยู หรือจะเป็น Elseworld ก็ยังไม่รู้กันแต่ที่แน่ๆเจมส์กันมานั่ง produce นะเว้ย
อ่ะ
เจมส์กันนั่ง produce นะเว้ย
ก็ตอน DC มาดูเอง
เออซึ่งยังไม่พอเรื่องนี้นะครับถ้าพูดง่ายๆเขาจะได้นำเสนอตัวละครหลักตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือ Darkseid
อ่ะ
Darkseid จะได้กลับมาแล้วหลังจากที่จักรวาลของแซ็กสไนเดอร์ตัด Darkseid ออกไป
โดนปิดประตูใส่
เออแล้วก็มาอยู่แค่ในฉบับ Snyder Cut แต่ของจอร์จวีดอนไม่มีอ่ะแต่ก็นั่นแหละเขาจะได้เห็น Darkseid ใหม่เสียทีโดยที่เรื่องเกี่ยวกับ Mister Miracle เนี่ยมันจะเป็นการดัดแปลงมาจากหนังสือการ์ตูนนะเออซึ่งเป็นหนังสือการ์ตูนที่ค่อนข้างโด่งดังแล้วก็ชื่นชอบกันของหลายๆคนเลยทีเดียว ซึ่งมันก็จะมีทั้ง Darkseid Orion หรือ High Father ก็จะโผล่มา พูดไว้เป็นน้ำจิ้มนิดนึง ที่ว่าน่าสนใจสุดๆของเนื้อเรื่องก็คือว่า New Genesis หรือว่าพวก New God เนี่ย มันเกิดสงครามกับ Apocalypse หรือพวก Darkseid พูดง่ายๆเอาเข้าใจง่ายๆเลย แล้วทีนี้มันรบกันไปรบกันมาแล้ว ไม่รู้ไปอีท่าไหน ตกลงหยุดรบกัน แต่ตกลงอย่างเดียวไม่พอ มันต้องทำแบบประวัติศาสตร์ไปเอเชียเลยอะมันคือการเอาทายาท
อืม
ของแต่ละฝ่ายแลกกันเลี้ยง
อ่ะ
อ่า เหมือนบ้านเราอะเหมือนบ้านในสวนบ้านเราองค์ประมาณนั้นอะ
อ่ามันเป็น องค์ประกัน
องค์ประกันหงสาเราทรงประมาณนั้น อันนี้ตัว Darkseid ก็ส่ง Orion ไปอยู่ที่ New Genesis ไปอยู่กับพวก
อืม
New God อ่า ส่วนฝั่ง New God ก็ส่ง Mister Miracle หรือ Scott มาแทน ซึ่งเรื่องมันก็จะอีลุงตุงนางกันเว้ย เพราะว่าสุดท้ายแล้ว Darkseid มันก็จะกลับมา ส่วนตัว Mister Miracle ก็จะเกลียดพ่อตัวเอง High Father
อืม
เพราะว่ามึงส่งกูไปอยู่นู่นทำไมอ่ะ เออส่วน Orion ก็มีปัญหากูจะเอายังไงกับชีวิต โอ้ย แล้วแต่ร้อยแปดพันเก้ามันจะเป็นความอีลุงตุงนางมาก ๆ คือบอกเลยว่าสนุก แม่งเหมือนดูหนังไทยจักรๆวงๆเลย บอกเลยว่ามันแน่นอนนะครับ กับเรื่องนี้ Mister Miracle นั่นเอง อ่ะ คุณต้นเป็นไงเรื่องนี้
ก็น่าดูอยู่นะมันดูเป็นแบบความสัมพันธ์เชิง toxic
เรื่อง toxic
เออ
toxic ไอ้มึงจะพูดอย่างนั้นไม่ได้ Mister Miracle ก็แต่งงานมีเมีย
อ่า
เมียสวย น่ารัก
อืม
เอ้ยกูบอกเลยเนี่ยกูรอดูเลยว่าเขาจะปั้นโมเดลยังไง ตอนแรกจะบอกรอดู cast แต่ความจริงอยากเห็นเป็น cast คนเล่นมากกว่า
อืม
ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะวันนี้ก็ประมาณนี้ ยังไงก็มีอะไรก็อย่าลืมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม อ่ะคุณต้น
อ่าต้องขอขอบคุณซาแมวเต้าหู้ทิงกระเบลควบคุมและดูดซับกลิ่นได้อย่างดีเยี่ยม จับตัวมันก็เร็วก้อนแน่นไม่แตกง่ายไร้ฝุ่นละอองฝุ่นฟุ้งไม่ติดอุ้งเท้าสามารถเทลงชักโครกได้ไม่ทำให้เท่าตันเพราะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมีให้เลือกมาตรการถึงหกกลิ่นครับ
ยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ